ครับสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Homemade-D-sign กับผมแจ็คโออิชิเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Homemade-D-sign ของเราด้วยนะครับ ครับก็มาดูขั้นตอนการวางท่อกำจัดปลวกนะครับโดยทีมงานช่างนะครับจะเจาะคานใส่พุกนะครับแล้วก็ใส่ก้ามปูร้อยท่อนะครับแล้วก็ลากท่อออกไปจากจุดหัวนะครับจุดหัวนี่ก็คือจุดที่เราจะอัดน้ำยานะครับฉีดเข้าไปนะครับลากจากจุดหัวแล้วก็ไปจุดปลายนะครับแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับโดยจะมีการใส่สปริงเกอร์ที่ท่อนะครับจนสุด ซึ่งสปริงเกอร์นะครับจะช่วยในการกระจายนะครับน้ำยานะเวลาเราอัดจะได้ครอบคลุมพื้นที่บ้านโดยรอบของเรานะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นการทดสอบแรงดันน้ำปรับเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ที่มีปัญหานะครับโดยการอัดน้ำเปล่านะครับเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำประปาเรานะครับจะผ่านเครื่องอัดนะครับเข้าท่อเพื่อจะดูว่าสปริงเกอร์ตัวไหนไม่มีการน้ำไม่ออกนะครับน้ำไม่ไหลทีมช่างก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวใหม่เข้าไปแทนจะมาถึงขั้นตอนการผสมน้ำยานะครับโดยการผสมน้ำยาเนี่ยจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำประปาสะอาดนะครับสองร้อยลิตรนะฮะแล้วก็บวกน้ำยาเคมีหนึ่งลิตรนะครับซึ่งผสมให้เข้ากันแล้วก็จะมีการสเปรย์น้ำยานะครับที่เราผสมแล้วนี่ก็ให้ควบคุมทั่วพื้นบ้านและก็รอบบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็จะอัดลงไปในดินนะครับ ซึ่งจะอัดลงไปในดินเป็นจุดๆจนทั่วบ้าน ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจในการออกแบบบ้านเขียนแบบบ้านหรือว่าก่อสร้างต่อเติมบ้านนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด แปด สอง แปด สาม นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นลิงก์การติดต่อด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ